กำลังรอรีสอร์ทรีสอร์ทอยู่นะครับ อ้าวสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Minecraft นะครับ ก็ Minecraft เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัดทุกวันพุธนะครับ อัดทุกวันพุธเลยเพราะว่าทุกวันพุธนะเป็นวันของ Minecraft นะครับ วันพุธนะครับ แต่อีกรายการหนึ่งวันศุกร์คือรายการนี้ครับ
แอนก็ยังสนุกกับชีวิตและหาสิ่งใหม่ๆเพื่อ
โปเกมอน Tournament Challenge นะครับ เขาเรียกว่าโปเกมอน Battle Frontier นะครับ
นูนานะ
เรามา <laughs> สร้างโลกใหม่กันดีกว่านะครับ โลกใหม่ ที่นะครับ ที่เล่นอยู่ในขณะนี้ก็วันก่อนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ แต่ว่า
น้ำผสมวิตามินบลูซีสอง
ใจลึกๆแล้วก็อยากจะทำต่อ
อร่อยสดชื่น
ชื่ออันนี้แล้วกัน ชื่อว่า Earth แล้วกัน
เจ้าของเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้
Earth นะครับ แล้วก็ไอ
เจ้าของได้รับบาดเจ็บสองคน
Survival หรือ Creative ดีวะ
การเนี่ยค่ะ มีเพื่อนบ้านมาหาทางเจ้าของ
เอา Survival ดีกว่าเนาะ
ไปกัดทางเจ้าของก็เลย
แล้วก็เอาอ่า
สุดท้าย
Normal
เจ้าของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบึงจังหวัด
แล้วก็ ไปเอา Creative ดีกว่า
ทางครอบครัวก็บอกว่า
Creative นะครับ
เป็นด้วยอารมณ์ของมันแล้วก็อากาศที่ร้อน
Visitor Member Operator นะครับเอาเอา
ที่เลี้ยงมาตั้ง เลี้ยงมาตอนนี้หนึ่ง
Member ดีกว่าครับ
ไปกัดเจ้าของ
World Type
ได้ก่อน
เอ่อ
มันจะเป็นพิษบูแบ
Infinite ครับ
ที่กัดเจ้าของเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชลบุรีเหมือนกันจน
ไม่จำกัด Seed ไม่ขอเอานะครับ เอา Cheat
มีเรื่องต้องแจ้งข่าวกับท่านผู้ชมนะคะ
Education Edition
ขณะนี้มีบุคคลที่ไม่หวังดีค่ะไปตัดต่อภาพข่าวของช่องสามนะคะกับ
Education Edition คืออะไรวะ
ภาพตอนที่ทางรัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวเมื่อปีที่แล้วค่ะ
<laughs> มันคือเรื่องการศึกษาหรือเปล่า โอเคครับ
เมษายนมาตัดต่อ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
ค่ะหมดเวลาของเที่ยงวันทันเหตุการณ์
มาแล้วครับ ก็เปิดโลกกระทัดใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นั่นกัน เอาดาบครับ เอาดาบนี้แล้วกัน จะคราฟอันไหนดีอ่ะ อืมอืมอืม
สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
เพชรไหมเหลือ
น้ำหอมมาดามฟิน
เอา
แอดฟินเก้า
ขวานขวาน
โรลออนท็อปคันทรี
ขวานนี่ครับ แล้วเอานี่แล้วกัน ขวานขอเป็นเพชรนะ แล้วก็อะไรดี
สวัสดีครับผู้ชมครับ
อันนี้แล้วกัน
ครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะครับแน่นอนเรื่องราวของวัคซีนซิโนแวคนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมานะฮะคนที่เปิดเรื่องนี้คือศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุ
บัฟ อันนี้น่าจะขอบัฟ และอันนี้ขนาดระดับ normal แล้วเนี่ย
ผอ.ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่สภากาชาดไทยและเวชศาสตร์
บินครับทีนี้ ไม่ต้องบินแล้วกัน
วิทยาลัย
แม่งไม่ต้องบิน
ออกมาบอกนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์
ก็ได้ ขอเป็นอ่า setting โหมด survival แล้วกันเนาะ
เชื่อ เป็นเป็นคุณหมอ
เพราะว่าของเราพร้อมแล้วนะครับ
ฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วปรากฏว่าเกิดอาการข้างเคียงก็คือเป็นอัมพฤกษ์
Creative เอา survival ดีกว่าครับ
เดี๋ยววันนี้ลองไปพูดคุย
Game mode default ครับ
ดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆหรือแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วจะไว้ใจได้อย่างไรแล้วทำไมวัคซีนอื่นๆถึงไม่เอาเข้ามาเงิน
เลือก game mode default นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อง ต้องเอา
ที่กู้เข้ามาก่อนหน้านี้หนึ่งล้านล้านบาท
อะไรที่มันดีกว่านี้
ตอนนี้งบเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
สองแสนห้าหมื่นล้านบาทมันมากพอที่จะทำอะไร ที่ดีกว่า
ในวันที่ยี่สิบสามนะครับก็
นี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางดรสาธิตนะสวัสดี
เราจะถ่ายคลิปโปเกมอน challenge กันนะครับ
ครับ เจอกันบ่อยหน่อยนะครับสบายครับสงกรานต์แต่แต่ท่านไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยใช่ไหมฮะผมปลอดภัยดีครับ กักตัวเรียบร้อยครับกักตัวเรียบร้อย
โห ดำลงไปทะเลลึกเลยเนี่ย
กันนะว่าท่านกักตัวครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่ชาย
กลัวมันไม่รอดว่ะ
ติดยังรักษาอยู่ครับอาการก็
กลัวปล่อยแล้วมันไม่รอด
ปกติดีมีลงปอดนิดหน่อย
สองแสนล้านบาทเองนะกู้มาตั้งหนึ่งล้านล้านบาท
แต่ว่าปรึกษาอาจารย์หมอ ที่ศิริราชแล้วบอกว่า วิธีวิธีการดูอาการที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้อง
ขออภัยด้วยนะครับ มี เสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ ก็
ถ้าไม่มี
ยังสามารถอัดต่อได้นะครับ
ต้องติดตามอาการตลอด
<laughs> วันนี้จะอัดประมาณสิบนาทีแล้วกัน
คือวันนี้ที่ต้อง
ยูเดทเมื่อไหร่หยุดถ่ายเมื่อนั้น <laughs>
เป็นเพราะว่าเรื่องเนี่ยไปเกิดขึ้นที่ระยองด้วยใช่ครับ
อันนี้ทำเป็นโหมด Survival นะเนี่ย
หกคน
นี่เรามีหกสิบสี่ครับ
ผมขออนุญาตนะฮะก็คือไปฉีดวัคซีน
ขุดครับ แล้วก็
แล้วเกิดอาการอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เราได้ทรายมาครับ sand block ครับ
ที่เกิด
เขาเรียกว่า sand block นะครับ
และการฉีดวัคซีนที่จังหวัดระยองในล็อตนั้นวันที่ห้าถึงเก้าเมษายนเนี่ยเป็นการฉีดวัคซีนยี่ห้อชิโนแวค
แล้วก็
ครับผมครับแล้วก็เกิดมีเรียกผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีน
ที เอ็นที อยู่ไหนอะ ที เอ็นที
หกรายด้วยกันหกรายนะฮะครับ
อย่าวาง
ขออนุญาตขึ้นเพจ
อย่าเดินผ่านตรงนี้นะครับ
รายที่ผมจะไล่เรียงให้ฟังนะฮะคือ
ตอนนี้มันน่าจะมีอะไรที่
ปีครับ
เออ แม่ง
หลังฉีดนะฮะ
<laughs>
แขนขาชาครึ่งซีกและอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ทำให้เจ้าหน้าที่ตัดสินใจย้ายผู้ป่วยไปแผนกฉุกเฉิน
โอ้ย
การปวดตึงท้ายทอยนะฮะ
อันนี้บ้างครับ
การเนี่ยไม่ชัด
หลุมนี้บ้างครับ
นะครับ
เขาเรียกว่าหลุม
หลังจากนั้นนะฮะ
น้ำตาลาวานะครับ
สิบสามปีนะครับ หลังฉีดเนี่ยรู้สึกเจ็บหน้าอกด้านซ้าย
ฝั่งนี้เหลือหกสิบสอง
ใจสั่นอ่อนแรงชามากบริเวณแขนซ้ายจากนั้นมีอาการ
ฝั่งนู้นหกสิบ ก็โอเคอันนี้
ซีกและ
เออ
ครึ่ง
เออ
นี่นะฮะ หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับก่อนฉีดมีอาการเจ็บหน้าอกซ้ายหลังฉีด
<laughs> โอ้ยแม่ง โอ้ยเนาะ
หญิงอายุห้าสิบสี่ปีหลังฉีดมีผื่นแดงที่แขนสองข้าง
อย่าเดินผ่านตรงนี้โดดอ้า
ปากลิ้นแข็ง
โดด
สมองสั่งการช้า
โดดไม่ทันอ่ะ
ขาทั้งสองข้างเนี่ยจะอยู่ในภาวะ
เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน
ตาฝ้าคล้ายควันขาวบังทั้งสองข้าง หญิงอายุ
เดี๋ยวอีกหน่อยรายการเกี่ยวกับไอ้ รสชาติไทยก็มาแล้วประมาณนั้น
ซ้ายพูดไม่ชัด
รสชาติไทยก็จะมาแล้วอีกอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวขออัดเล็กน้อยแป๊บเดียว
ยี่สิบเจ็ด
ไม่มาก
หลังฉีด
ไม่มากไม่มาย
ขาชาครึ่งซีก
เออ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 
วัคซีนนะ
เย้
เป็นของซิโนแวคที่ท่านบอกไปนะฮะเลขล็อตการผลิตนะฮะ เจ สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์
เออ ต้องโดดครับต้องโดดอย่างเดียวต้องโดดอย่างเดียวครับอ้าอ้าอ้า
ครับก็ข้อเท็จจริงเกิดขึ้น
ต้องโดด ต้องโดด
มีเมื่อมีผลกระทบข้างเคียง
เอื้อ
มีการบันทึก
หืม
เหมือนที่ผมเรียนกับรายการนี้
โอ้โหพื้นที่ลาวานี่มัน
การบันทึกการ
อันตรายมากน่าดูเลยครับ
วัคซีนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังฉีดวัคซีนก็ต้องบันทึกหมด และกระบวนการก็ต้องไปสู่การสอบสวนนะครับ
ต้องอย่าไปทางนั้นเด็ดขาดครับเพราะว่า
เหตุที่เกิดขึ้นในอาการ
มันมีปุ่มลาวา
หรือไม่นะครับคณะกรรมการที่มีการติดตาม
ปุ่มฝั่งนี้บ้างครับ
คุณกัญญานะครับ
นี่คือ ทางม้าลายนะครับ
วันนี้บ่ายสามโมง
ที่ไม่ใช่ทางลาวาทางม้าลายที่ไม่ธรรมดามากๆมันเป็น ทางของลาวา
เนื่องจากว่าเป็น
นะครับ
การเป็นโรคอัมพฤกษ์หรือเราอาจจะ เดี๋ยวไม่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 ขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดซึ่งจะเลี้ยงสมองไม่ทัน
เอ้ย ทางลาวานะครับ
นายกสมาคมประสาทวิทยานะครับอาจารย์
เอื้อโอ้โหย อะไรเนี่ย เอื้อเอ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 อ เก็บไม่ได้
ตามรายหรือไม่เพื่อที่จะนำไปสู่การชี้แจงข้อสรุปว่าเหตุการณ์หรือว่าอาการข้างเคียง
อย่าให้มันไปโดนตรงนี้เด็ดขาดเพราะไอ้นี่
เกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรแล้วก็ต้องมี
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ต่อไปอย่างไร
ฝั่งนี้เหลือหกสิบสองเอาหกสิบสองไว้ก่อน
มันจะทำให้ประชาชนคนไทย
ห้าสิบเจ็ดเท่ากันแล้วตอนนี้
ก็ แน่นอนที่สุดนะครับหนุ่ม
เอาเป็น
พอมันมีข่าวแบบนี้ นะครับคนที่กังวล
พื้นที่ลาวานี้ครับ
มีความไม่เชื่อมั่น
บอกเลยว่าพื้นที่นี้
ก่อนหน้านี้ที่เราได้ข่าวของไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ก็ดีแอสตราเซเนกาก็ดี
เออเออเออแม่ง
มันจุดครบแล้วจอห์นสันจอห์นสันล่าสุดถูกไหมครับก็มีผลกระทบเหมือนกันที่
เออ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 แม่งอุ้ย
สิ่งที่ผม คิด
เออเออ โอ้ยลงน้ำก่อนเลย
ผลกระทบในทุกตัว
ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน
หลังได้รับผลกระทบแล้วมีคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ที่ ประเทศ
อันตรายมากเลยครับ
ยุติให้การฉีดแอสตราเซเนกา นั้นก็มาฉีดต่อ ออสเตรเลียก็ฉีดต่อนะครับแต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดนมาร์ก ที่
เอิม
มีความสงสัยเรื่องของ
เอากำแพงครับทีเนี้ยโอ้โห
แล้วก็ยุติการฉีดถาวร
ลองข้ามกำแพงเลยทีเนี้ย
เหตุผลว่าเขามีทางเลือกเข้าถึง
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
วัคซีนยี่ห้ออื่นแล้ว แล้ววัคซีนยี่ห้อ
เอื้อโอ้โหไม่อย่าไปใกล้เออ
เหลือประมาณแสนหนึ่งนะครับ
ถ้าใกล้ปุ๊บเราตายแน่นอนครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะ
บอกเลยว่าเราตายจริงๆนะครับ
ครับผมนี่ถามแบบนี้พี่ยามท่าน
มันจะเดินไปเก็บยังไงวะเนี่ยมัน
นะฮะคือ ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราต้อง
มันจะเก็บเก็บยังไงวะเนี่ยไม่ได้เนี่ย
บทเรียนจากประเทศอื่นๆครับสมมุตินะฮะ
เออ
อื่นเนี่ยโอเคเขาเขาฉีดเขาเกิด
เออ เออแม่งเลยโอ้โหงั้นๆแหละ
ก่อนเลยครับของเรา
โดนเจ็บมางั้นๆแหละ
ดูก่อนไหมฮะว่า
เหลือสี่สิบแล้วครับเออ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 แม่ง
แล้ว ต่อเลยครับวันนี้สามโมงจะมีข้อยุติ นะครับเดี๋ยวจะแถลงที่ที่กระทรวงสาธารณสุข
เออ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  เฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า วัคซีนล็อต
นะครับไปเจาะกำแพงให้ได้เออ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 เจาะเจาะกำแพง
ก็มีสิทธิ์ที่จะบอกหยุดไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห
อาจจะยังไม่มีข้อ
แม่งเจาะกำแพง
พอให้หยุดหรืออย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนี้จะให้คำแนะนำกับคณะกรรมการ
ถ้าลาวาปุ๊บมีสิทธิ์ตายได้เลยนะเนี่ยโอ้โห
ติดต่อให้ประกาศว่าหยุดหรือจะทำ
ยู ยูเดทปุ๊บคือหยุดถ่ายเลย
ครับท่านครับผมถามแบบนี้คำว่าล็อต
แล้วตอนนี้ก็สิบนาทีแล้ว
สองหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็ม หก ดี ไอ เจ เนี่ยนะฮะ
ในที่สุดก็ยูเดทครับเอาพบกันพบกันใหม่นะครับวันพุธหน้าครับสวัสดีครับ